เขียนจะได้ออกเท่านั้นเด้ครับ เขียนจะได้ออกเท่านั้นเด้ บ่เขียนง่ายๆเด้
บ่เขียนง่ายๆเด้ลงดินเนาะ สอง นี่
สอง
ได้อยู่ครับ ได้อยู่ครับ
อืด
เออ
อืด เออ
ปะ
งามเท่านั้นเลย
เขียนเลขงามอีกซ้ำโล
เขียนได้
แม่นแท้ นี่
25 เด้อพี่น้อง
25
25 52
ครับผม
กลับเอาครับ
อ้าว ให้กลับ
กลับกันเด้อ
ให้กลับบ่พ่อใหญ่
ว่าก็กลับ กลับแล้ว
เอาให้
กลับแล้วเรา
ขอสามตัวนะครับคุณตา
เออ
ขอเลข ขอสามตัวนะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ฝันว่าอันนั้นเอา อันนั้นเอาควายอันนั้นไปผูกไว้บนเฮือนหมออันนั้นหมอยุทธ ว่าไปนอนเฝ้าอยู่พุ้นกับอันนั้นเฒ่ายาย ลาวตายไปแล้วล่ะ แต่ว่า ลาวมาหา อย่าว่าเจ้าของป่วยไหม ปวดแข้ว ปวดแข้วแฮง เอ๊ะ แต่ก่อนคันมันป่วยนั่นเฒ่ายายลาวมาหาได้ว่า บ่หา ลาวมาเพิ่งมาหามื้อคืนนี่ ลาวมาหามื้อคืน
มาหามื้อคืน
เออ มาหามื้อคืนแล้วก็ว่านอน เอาควายไปผูกไว้ เฮือนอันนั้นหมอยุทธ ในรอเฮือนหมอนั่นในคันหัวในทาง เฒ่ายายนี่แหละกับคนตายนี่แหละ นอนอยู่ในทาง ตายไป ไปเอาควายเมือบ้าน เอาควายเมือเฮือน
ครับ
ว่าก็เลยก็แก่เอาควายมาบ้าน มาก็ผันบ่ว่าได้นอนได้บัดนี้ ผันก็จักว่าไปจะได้มาใช้แล้ว อันนั้นว่ามาฮอดเฮือนแล้วก็เอาควายเข้าคอกแล้ว เจ้าของก็บ่ฮู้จักว่าไปไส บ่ฮู้ บัดนี้ หรือว่านอนอยู่เฮือนกับสาวยาย สาวยายก็บ่ได้นอนนำกัน บัดนี้พอแจ้งออกมาแล้ว พู้นลาวไปนาอยู่ทางโคกพู้นละ มาทางมิโตกิโตกทางบ้านสลีล่ะ
ครับ
มานี่เห็นลาวย่างมา โอ้ ก็เลยว่า อันนั้นสาวยายเมียเจ้าของนี่ล่ะว่า โอ้ ลาวอัน ลาวงามคือเก่าลาวตัวนี่ว่า ว่าเฒ่ายายนะ โอ้ย คนเฒ่า โอ้ย คันคนเฒ่างามท่านนี้ก็สิไคแน่ละแต่ไม่แล้ว ท่านนี้ก็ว่าดอก มาเสื้อก็ ลาวก็นุ่งเสื้อใหม่ สิ้นใหม่ ลาวก็มา อันนั้น เนื้อหนังลาวก็อันนั้น แนวเราคนขาวเนาะ มันก็
ครับ
อย่างขาวสีเหลืองๆ แน่ บ่ว่าขาวคือจะเป็นสาว
ครับ
แต่ขาวสีเหลืองเนี่ย โอ้ เฒ่ายายแล้ว เราอ้วนท้วนสมบูรณ์จวนว่า เราไคแน่จวนว่า เรางามคือเก่าเราจวนว่า คนเฒ่างามทำนี่ก็ว่างามแน่ ท่านก็ว่านะ
ครับ
คิดว่า เออ แล้วก็มา เออ มาก็เท่านั้นแหละเนาะ แนวผีตายไปแล้ว มากันก็บ่ได้อยู่
ครับ
เออนำกันคือควรดอก
ความฝัน
ครับ
มาก็มาเฮือนนี่ล่ะ มาแต่จังเจ้าของก็จังไปไสดอก เจ้าก็จังก็เราเมื่อบ่โดนคนตายดอก คนผี เออ มันก็เท่านั้นล่ะฝัน
โอ้ ฝันได้ส่ำนั้น
เออ
แล้วสิตีเป็นจังใดล่ะบัดนี้
ฮะ
สิตีเป็นจังใดล่ะ
งวดที่แล้วนี่พ่อใหญ่ตีความฝันให้ 02 เด้
เออ 02
เออ 02 มันบอกเนาะ
คือบ่ว่า 0 อัน
029
029
<laughs>
เนาะ มันออก
มันออก 209 ไอ้เนาะ
ครับ
โว้ย มันก็มอเนี่ยอยู่ในเนาะ
ครับ มันก็มอกันอยู่ใด
เออ มอเลยว่า ไก่มันในอีกตัวหนึ่งเก้า ของถืกสามตัวเนาะ
ครับ
เออ คันสามตัวว่าหาจะซื้อหลายร้อยเนาะ
อ่ะ งวดนี้ก็จังไดก็เขียนให้ลูกหลานแหน่เด้อ
อยู่เมียเราเนี่ยเนาะ
ตีนำความฝันน่ะแหม พ่อใหญ่
ก็ความว่ามันนั้น
หน่วยอายุเมียพุ้นแหล้ว
เนาะ
อายุเมียบ่ เออ จังว่าแล้วยันก็จำอายุเมียก็บ่ได้เนาะ แม่กี้ก็เมียน่ะก็อายุเป็นน้องอยู่ อันนั้น 3 ปีบ่ คือจักปีดอก เนี่ย
เป็นน้องสาม ตอนนี้พ่อใหญ่เท่าใดนี่
ฮะ
ตอนนี้พ่อใหญ่เท่าใดครับ
อันนั้นถึงปีใหม่นี่มัน 92 เด้
92
เออ
แสดงว่าแม่เราต้อง
80
79
เออ
นั่นแหละ
8
89 3 ปี 3 ปี 89
ก็นอนนำกันเผาควาย ควายนั่นห้าโต
เออ นั่น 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 ห้านะ
นั่น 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 นั่น
มาแล้ว
ความฝันนั่น
ควายห้าโต
เออ
บ้านปะ ได้ไปบ้านเฮาโต อย่านอนเถาะ อยู่ทาง ทางว่า ทางคนย่าง
ครับ
ไป เอาควายเมือบ้านมาซั่น มาเห็นมันไล่ควายเข้าคอกนี่แน่นอนเลย เออ คันไล่งัวเข้าคอก ถืก
ถืก
ถืกแล้ว
ควายห้าก็เป็นห้าเด้พ่อใหญ่
เออ ควายห้าก็เป็นห้า
เออ
สี่ขาใช่ไหมวะทีนี้
เออ
ควายห้า
เออ เจ้าของก็อันนั้นสองคนเนาะ
ครับ
นั่น นั่น เดี๋ยวเราสิไล่ไปเรื่อย
ๆ เจ้าของก็สองคน
เออ
25
25
25 52 บ่
ครับ
จังหวะ
แม่นแล้ว
แม่นแล้ว
แค่นี้
อ่ะ
ถืกแล้ว ถืกแล้ว
เออ
ถืกแล้ว
เอา เราเขียนลงดินให้เด้อบัดทีนี้
แต่ความจังหวะเด้อ เขียนได้
เอาตัวนี้เลย
เอาตัวนี้แหละครับ
ตัวนี้แหละ
แต่ว่าเขียนลงดินให้แน่ครับ มันค่อยขลังครับ
2552 ให้ใหม่ ขอใหม่ก่อน
อ่ะ
เออ ไม้วิเศษ ไม้วิเศษ
อ๋อ ไม้วิเศษ มีอยู่นี่ นี่ เรา
เดี๋ยวสิปัดให้ทางหน้านี่แหละครับ
เดี๋ยว
นี่แล้วนี่
นี่ เอาเลย ให้เราเขียนเลย หม่องใดให้เราเลือกเลย
เอาหม่องจ๊ะๆ เลย เอา
บอกแล้วเนี่ย ตอนนั้นมันแข็ง แข็ง
เสมอ
โอ้
แข็งบ่เนาะ
ได้ ได้ ได้
แข็งบ่
เขียนได้อยู่ เขียนได้อยู่
นะ เอาสาธุเด้อ
สาธุเด้อ
สาธุเด้อ เทพบุตรเทวดาแม่นางธรณีก็ดีเด้อ ผู้อยู่ใต้แม่น้ำก็มีเป็นดอน พี่น้องมาแต่ถึงทางเฮาข้าใกล้อยากได้ลาภลอยเด้อ อยากได้หวยรวยเบอร์เด้อ จะได้เลขที่ออก อันนั้น 52 บอกคือใจก่อน
ครับ
5225 เนาะ
ครับ
ครับ
5225 คันมันจะออกอีหลีแท้ๆ ขอให้ฝันเห็นทุกคืนค่ำเด้อ ให้มาบอกมากล่าวเด้อ ให้ได้แน่นอน ได้อย่ามาหลอกอย่ามาตั๋วเด้อ ลูกหลานมาแต่ไกลแต่ใด ค่ารถก็แฮงหลายร้อยเลย แต่อุตส่าห์มาหาโชคหาลาภ ขอให้ลูกหลาน ขอให้มีโชคมีลาภ ขอให้ร่ำรวยเด้อ ให้ถูกหวยรวยเบอร์เด้อ ในครั้งนี้มาหาหลายเทื่อแล้วบ่ทันได้ มาบัดนี้ก็เอาให้ลูกหลานให้ได้แน่นอนเด้อ สาธุ สาธุ สาธุ
สาธุ เอาแม่นๆ เด้อ
เบิ่งก่อนเนาะ เบิ่งก่อน เบิ่งให้คิดเบิ่งก่อน
สิคิดเบิ่งเลขก่อน
เบิ่งก่อน เสียว 25 บัดนี้เจ้าค่อยเอา 52 เนาะ
ครับผม
ครับ
ฮะ
ครับ
ครับ
แม่นบ่
แม่นครับ
แม่นครับ
แม่นแล้วเนาะ
ครับ
เบิ่งก่อนเด้อ
เออ เอาละ
เขียนละ
เขียนลงดินแล้วครับ เขียนเท่าใดออกเท่านั้นเด้ บ่เขียนง่ายๆ เด้
บ่เขียนง่ายๆ เด้ ลงดินเนาะ สอง นี่
สอง
ใกล้กันบ่นี่
ใกล้ครับผม
ได้อยู่ครับ ได้อยู่ครับ
อืด
เออ
อืด เออ
ปะ
งามแท้เนาะ
เขียนเลขงามอีกซ้ำโล
เขียนเลข
แม่นแท้ นี่
25 เด้อพี่น้อง
25
25 52
ครับผม
กลับเอาครับ
อ้าว ให้กลับ
กลับกันเด้อ
ให้กลับบ่พ่อใหญ่
ว่าก็กลับ กลับแล้ว
เอาให้
กลับแล้ว
ขอสามตัวนะครับคุณตา
เออ
สามตัว
ขอสามตัวนะ
เด้ เอาสามตัว 25 สิเอาหยังใส่
เอาหยังใส่ไง
เออ
ขอ
สิเอาหยังใส่
เบิ่งก่อน ให้คิดเบิ่งก่อน
เออ ครับ คิดเบิ่งเอา เอาให้ลอยมาต่อหน้าต่อตาเลย ให้ลอยสีแดงจึ่งขึ่งเลยเด้อ
แต่ว่าเด้อ สิหาบ่ทันเห็นอยู่
เออ แนมเห็นบ่
แนมเห็นบ่ตา
เลขลอยมาแล้วบ่
ใช่ ใช่ เดี๋ยวต่อไป
เอา เขียนต่อหั่นละครับ
เอาหม่องใหม่เลยครับ
ต่อหม่องหั่นละครับ
เอาลง เอาฟังพี่ เอาฟังพี่ เออ เอาฟังพี่ เอาฟังพี่ เอา เออ เอาสอง อ่ะ เลขสามตัว หม่องใหม่มาเลย เออ
สอง
สอง
ห้าเนาะ
ครับผม
เขียน
ห้า
ห้า
เอา หก
หก บาดฉบะเชง
โอ้ เลขสามโต้256
เออ256ขอให้ออกแน่นอนเลยเด้อเทพบุตรเทพดาไปนางธรณีก็ได้
ครับ ครับ
ให้วิ่งก็มาใช้ เลข256
ครับ
ให้แน่นอนเลยเด้องวดนี้ มา ให้ลูกหลานค้ำให้คุ้นให้ลาภไปรวย
ลูกหลานมาหา ครับ
มานำกันเจ้าคนก่อนเด้อนี่
มานำกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกคน
หกคนพอดี
ครับหกพอดีครับเอ้อ
256 หกพอดี
บัดทีก็ไม่ได้เดี๋ยวว่าผู้ชายสี่
256กับ 25เนาะ
เออ นะเท่านี้แหละก็
ครับ
ครับ
256เนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออแต่ว่าจะสิเด้อ
ครับ ครับ
ให้ซื้อเสียมังกรเด้อมันจะบ่เบิดเงินหลายเด้อ
ครับครับครับ
ครับ
เสียงมึง
ให้เสียงมึงก่อน
เออเสียงมังกร
ครับ
มายังว่าอยาก ความจริงอยากอันนั้น เลขลงเอาแน่แล้วมัน
อยากลง
ครับ
เดี๋ยวเอาไว้มือหลังเนาะพ่อใหญ่เนาะ
คือ เออ
เอาไว้มือหลังเดี๋ยวสิพาลง
คือจะเฮาลงเอานะ
ครับครับ
อ๋อครับ
เออคือแต่ก่อนมันถึงดูๆที่ลงเอาบ่ได้
ครับ
เลข ลงเอาแน่กับเลขอันนั้น น้ำมนต์แน่
ครับเอาพ่อใหญ่
ครับเดี๋ยวค่อยลงเนาะ
พ่อใหญ่สุดท้ายนี่ก็อวยพรให้ลูกหลานแหน่ปีใหม่แล้ว
บ่
ครับผม
เอาเด้อบัดนี้
ปีใหม่
เออปีใหม่สิอวยพรให้ค้ำให้คูณให้ลาภไปรวยเด้อเอายกมือเด้อ
อ่ะ ยกมือครับผมยกมือเอาทุกคนพนมมือพิมพ์คนพิมพ์สาธุนะครับอ่ะ
เอ อ
อ้าว
สาธุสาธุเด้อถือว่าเจ้าจ้าก็ดีเด้อแม่นางธรณีก็ดีเด้อ
อืม
ลูกหลานมาขอลาภขอรวยขอให้ได้ดังความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อ
อืม
สิอันใดเลขก็ตัวใดก็ให้มาดอกตัวนั้นเด้อให้ได้แน่นอนเด้อ
อืม อืม
ให้ใช้ชีบัตรสาหาบาลีเด้อบัตรสาธุ
สาธุสาธุเอาเป่าในพ่อใหญ่
สาธุสาธุ
ธุ
เอา
เด้อขอลูกหลานมานี่ขอให้สุขเชื่อมั่นเชื่อมั่นเชื่อใหม่เด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี ขอให้มีอายุวรรณะสุขังพลังให้ยังดีคือเก่า ขันมีคอก็อย่าให้มาพานเด้อขันมีม่านก็อย่าให้มาใกล้เจ็บปวดไข้ให้ถอยห่างหนีใกล้ๆเด้อขอให้หายคอหายโศกหายโรคหายภัยหายเคราะห์จะเหนือจังไรเด้ออย่าได้พบปัญหาขออย่าให้พานให้ลูกหลานอยู่สมเด็จมีสุขอันตรายภัยโศกอย่าให้มีมาใกล้เจ็บปวดไข้ให้ถอยห่างหนีใกล้ๆเด้อขอให้ลูกหลานนี่ขอให้มีอายุยืนยาวมั่นพันปีเป็นขนาดอย่าเกิดอุบัติเหตุร้ายมาใกล้ย่องยามเด้อขอให้ค้ำขอให้คูณขอให้ลาภขอให้รวยขอให้ถือหวยรวยเบอร์เด้อขอให้ลาภขอให้รวยขอให้ถือหวยรางวัลที่หนึ่งอยากได้เงินก็ให้ได้เงินไหลนองมาเด้ออยากได้ทองก็ให้ทองไหลมาให้ไหลมาแห้ง พอปานน้ำแกงให้ไหลมาลังเขาให้เตรียมบ้านให้ล้นเหลือ นั่งอยู่เฮือนก็ให้มีเงินแสนแลนเข้าบ้านเด้อ นั่งอยู่บ้านก็มีเงินล้านแลนเข้ามือ ขอให้ลาภขอให้รวย ขอให้อยู่สมเย็นเย็นเด้อ ขอให้ทำมาค้าขึ้น ความเจ็บก็อย่าให้ได้ ความไข้ก็อย่าให้มี ขอให้มีอายุวรรณะสุขังพลังให้ยังดีคือเก่า สาธุ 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 ขอให้มีอายุยั่งยืน โอมเพียง เพียง เพียง อ้าว
สาธุ
สาธุ สาธุ นี่เขียนลงดินนะครับ พ่อตาทิพย์เขียนลงดิน
ครับ
256 แล้วก็ 25 เด้อพี่น้อง
256 แล้วก็ 25
แล้วก็ 625
625
เอ้ย มี 625 นำบ่
เออ กลับไปกลับมา
กลับไปกลับมานำเนาะ
สอง
หืม
เอ้า มันจังนี้ก็สอง
256
256 มันต้อง 652 แหม
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
เอาจับหมุนเอาในนี่ละ เอา
ครับ
จับกันนี่
จับกันในนี่ สาธุ สาธุ สาธุ